จุกจุกจุกช่วยกูก่อนไอ้แหลมไอ้แหลมแหลมช่วยกูก่อนแหลมไอ้แหลม ไอ้เหี้ยแหลมทำอะไรของมึงวะ
ขอโทษว่ะไม่ได้ตั้งใจ
พี่แหลมเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ช่วงนี้มันเป็นอะไรของมึงวะมึงพูดดิอะมึงพูดมาดิ
กูมีเรื่องให้คิดนิดหน่อยว่ะเฮ้ยโทษนะเว้ย
โทษเหี้ยแหละ มึงบ่นเหนื่อยกูก็ลดเวลาซ้อมมึงแล้วนี่ไงต้องการอะไรวะ ยุบทีมเลยดีป่ะ
เฮ้ยมึงใจเย็นดิทีมึงใจเย็นดิ
ดีป่ะ
พี่ทีอย่าทะเลาะกันเลย เดี๋ยวโซ่ไปดูเองช่วงนี้พี่ทีมันเครียดๆอะ
เฮ้ยโทษนะเว้ย งั้นกูกลับเลยแล้วกันมึง
เฮ้ยมึง เรื่องบอสเหรอวะ
อะไร
บอสชอบมึงหรือมึงชอบบอส
มึงอย่าพูดไปเรื่อยพี่แจ็ค
เออ กูพูดไปเรื่อยเองอ่ะมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เจ้าของบริษัท กับเด็กฝึกงาน
เออ เป็นไปไม่ได้จริงๆอ่ะ กูกลับละ เจอกันมึง
เออ
เอาเฮ้ย ไปไหนกันหมดอะทำไมเหลือแค่มึงคนเดียว
รีบไปตายห่ากันหมดแล้วมั้งเฮีย
อะไรวะ
เออ
มึงหงุดหงิดอะไรกันเนี่ย
ผมกลับก่อนนะ
ฮะ อะไรวะ
พี่ที ใจเย็นขึ้นยังครับ
ไว้ค่อยคุยกันได้ไหม นะพี่ขอนะ
โซ่เข้าใจพี่ทีนะครับ แต่เหมือนที่โซ่บอกอะ ทุกคนอะ มีภาระหน้าที่เหมือนกันหมด
ขอบคุณนะโซ่ที่ พยายามเตือนสติพี่อะ พี่จะพยายาม
ครับ
โซ่ ทำไมโซ่ตัวร้อนเงี้ย โซ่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  โซ่ เฮ้ย
ผมโง่หรือเปล่า ที่ปล่อยคุณไปทบทวนตัวเองอะ ถ้าคำตอบของคุณไม่มีผม แล้วผมจะทำยังไงอะ
พรุ่งนี้10 โมงเจอกันที่เดิม
พรุ่งนี้ผมเข้าสายนะครับไปคุยกับไทม์
ให้ไปเป็นเพื่อนไหมครับบอส
ไม่เป็นไรครับ เจอกันที่ออฟฟิศ
ตามใจ
ฉันคงจะโชคดี กว่าใคร